ลองจินตนาการดูครับว่า ถ้าเราอยู่ในโลกที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สังคมจะงดงามแค่ไหน
พวกเขาถูกมองว่าเป็นภาระของเมือง ไม่มีใครฟังเสียง ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย แม้จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
หลายคนไม่มีบัตรประชาชนทำให้ไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเหมือนคนอื่นๆ
หลายคนทำแต่งาน เพราะมองว่ารายได้สำคัญกว่าสุขภาพ
บางคนแค่อยากเปิดเผยตัวตนกับครอบครัวก็ทำได้ยาก ต้องแอบใช้ชีวิตเงียบๆ แม้อยู่ในบ้านตัวเอง
เราทุกคนล้วนมีพลัง และเมื่อพลังเหล่านั้นมารวมตัวกันเพื่อไม่ให้ใครถูกหลงลืม การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงก็เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่รัฐ ภาคประชาสังคม และชาวบ้าน
ร่วมผลักดันให้คนไร้บ้าน สามารถลุกขึ้นยืนได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีชีวิตที่มั่นคง และเข้าถึงบริการพื้นฐานได้เหมือนคนอื่นๆ
ร่วมกันค้นหาพิสูจน์และผลักดันให้คนไทยไร้สิทธิ์กลับมามีตัวตนอีกครั้ง
วันนี้เขาได้รับบัตรประชาชน และมีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม
และเครือข่ายนับพัน ร่วมกันผลักดันให้คนพิการก้าวข้ามบทบาทผู้รับ
ผู้ที่เคยถูกมองว่าทำไม่ได้ กลายเป็นแรงสำคัญที่องค์กรขาดไม่ได้แทน
เครือข่ายในพื้นที่ร่วมมือกันผลักดันให้ชีวิตไรเดอร์มีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งกายและใจ
พวกเขาไม่ใช่กลุ่มคนทำงานนอกระบบที่ถูกมองข้ามอีกต่อไป
และเครือข่ายภาคประชาสังคมจากหลายภาคส่วนร่วมผลักดัน
ให้เกิดการยอมรับจากคนในครอบครัว และได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกันในสังคมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
แม้จะมีความสำเร็จแต่ยังมีประเด็นที่ต้องขยับต่อกลุ่มแรงงานข้ามชาติ LGBT ที่ยังถูกเลือกปฏิบัติ
กลุ่มคนไทยไร้สิทธิ์ยังเข้าไม่ถึงการรักษา กลุ่มคนพิการและไรเดอร์ยังมีรายได้ที่ไม่มั่นคงในการดำรงชีวิต การดูแลจึงต้องไม่หยุดเพียงแค่การช่วยเหลือ แต่ต้องส่งเสริมให้พวกเขาสามารถเปล่งเสียงได้ด้วยตัวเขาเอง
เพราะถ้าทุกคนมีโอกาสเข้าถึงสุขภาวะที่ดี ไม่ใช่แค่ชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งจะเปลี่ยน แต่เราทั้งสังคมจะเติบโตไปด้วยกัน
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่ทุกคนมีสุขภาวะอย่างเป็นธรรม รวมพลังหุ้นส่วนสุขภาวะก้าวไปด้วยกันอย่างเท่าเทียม
ยิ้มครับยิ้ม ยิ้มครับ ครับข้างหน้ายิ้มนะครับยิ้มนะครับพี่ใส่เสื้อกันหนาวยิ้มหน่อยครับ
โอเคคัดครับ